ดีอ่ะ สระผมก่อนไหมสระผม
ผมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มา
ไม่อยากเป็นวัดพัวได้ปะ
ก่อนนี้อยู่กันสัก
ยายทีวัดโพ ยายทีวัดโพ
ฝันไปเปล่า ใจในหัวใจ นิดหน่อย
ฮัลโหลนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้
ฮะ อะไรนะนิดหน่อย
หน้าหอ เดี๋ยวนี้ ข้อความจากพี่เนยฝากไว้ ให้โทรหาพี่ทีตอน7 โมงตรง หน้าหอ เดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะ
ฮะ
อ๋อ ลืมไปว่า
ไม่เข้าใจแฮะ
พี่เนย ไม่มีโทรศัพท์ มึงก็พกโทรศัพท์สิเนย อะไรวะเนี่ย
แน่ จะไปเอาหมวกกันน็อกใช่
<laughs> หมุนตัว
ยายทีวัดพุ
<laughs> เฮ้ย
เราให้เวลาเธอ2 นาทีนะ ถ้าเธอช้าเนี่ย เราไม่รอนะ
โอ้โห ไม่ทันแน่เลยอ่ะ แย่จัง เพราะว่า พี่เดินช้า
กูเขินเลย
กว่าพี่จะขึ้นห้อง
เดิน
กว่าจะเปิดประตู กว่าจะ
นี่ ที่เราบอกเราจะไม่รอเนี่ย คือเราจะลุกไปลากเธอมาซ้อนท้ายเรา แบบเจ็บ
น่ารักออก
ถ้างั้น
น่ารักอะไรวะ
ๆเดี๋ยวรู้ไหม ตอนเนี้ยเธอสายมากแล้ว เราปลุกเธอตั้งแต่โมงนึงละ ดูดิตอนนี้กี่โมง
โมงหนึ่ง7 โมง
ดูดิ
ใครอยากมา นัดหรือเปล่าก็ไม่นัด
ทำอะไร
ลงมา
ไม่
เฮ้ย ลงมา ถอด ลง เร็ว
อุ้ยอุ้ยโอ้ย
ไป
อุ้ย พูดกันดี
พี่ต้องยอมน้องทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
นั่นดิกูอยากรู้เหมือนกัน พูดกันดีไม่กี่คำเฮ้ย
นี่ เสียงมันดังมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็ดังอยู่อะ
เยเวอร์ ลุย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นทำไม
ถ้างั้นน่ะ เนยไปทำกิจกรรมของเนยได้เลย เดี๋ยวพี่แยกไปเองก็ได้นะ
มีสาวน้อยตกน้ำ
นี่ เรามาอยู่หน้างานบุญขนาดนี้แล้วอ่ะ เธอจะไปไหนอีกฮะ
อืม
นั่งรอไง
เธอไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรืออะไรทั้งสิ้น
ทำไมกูไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
นี่ เป็นสิ่งที่แก๊งเราต้องร่วม
คือ พี่ไม่อยากมานั่งเล่นอะไรด้วยหรอกนะ แบบ แกงเกิงอะไรเนี่ย ตอนเนี้ยพี่หิวข้าว
นี่ เธอดูถูกพวกพ้องเราเหรอ ทำตามที่เราบอก
เพื่อ
แล้วชีวิตเธอจะไม่ยุ่งยาก
ตั้งแต่มีมึงอะยุ่งยากมากเลย
ลุย
ลุยอะไรอะ
ลุยยังไง
ลุยอะไรอะ
รอยีนั่นอย่างนานเลย เป็นไง
อย่าบอกนะ
เต้น เต้นดิเต้น
เต้นนานยัง หน้าวัดเลยเหรอ
อย่างเนยวัดผู้เนี่ยนะ จะเต้นอะไรแบบนั้น ไม่หรอกมั้ง
3 2 1น่ากลัวมาก
ไม่รอด
ทำไมอะ
หมดกันเนยวัดพุ ต่อไปนี้ใครจะกลัว
จริงจัง แต่งานวัด
แต่ ก็ยังมีผมคนหนึ่งอะนะ ที่ยังไงก็ต้องกลัว
ใหญ่ทิ
นั่นไง จะอะไรกับผมอีกล่ะ
นี่ยายที รออะไรอ่ะ
ไม่เอา
เร็วดิ
พี่เต้นไม่เป็น
เร็ว
โอ้ยกูขำไม่ไหว
ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยจะให้เธอวนไปเรื่อยๆเงี้ยไม่ต้องไปไหน
เอา
เห็นปะ
บังคับทำไม
ไม่
รับน้องเหมือนรับน้องพิธีเหมือนรับน้อง พี่ทีกูเละเทะ พี่ที
ทำได้ดีเลย ยายดีดเด้ง
ดีดเด้ง
เมื่อกี้ฮะ นี่มีตรงนี้ด้วยนะ นี่ ยอด
<laughs> ไอฟิน ได้ทำอะไรพี่ที
พี่หิวข้าวจริงๆอะเนี่ย
เนี่ย ก็รอเราได้ตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวเลี้ยงเอง แต่ตอนเนี้ย ตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อน
ตั้งใจแล้ววะ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่ หมายถึง เนย
อืม
หรือว่าหมายถึงอะไร
โปรยทานเนี่ย
ในวัดในวาอย่าไปเจอไปเจอให้มันมาก
เลิกหยอด โอ้โห
เดี๋ยวบาปกินหัว
แซวเล่น คิดจริงเฉย
ตั้งใจดิ มองไปตรงนู้น
โอเคครับ
อย่าประเจิดประเจ้อวะ โอ้โหโรแมนติกแปลกๆดีอ่ะ
ไม่คิดเลย ว่าคนอย่างเนย จะรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นด้วย
ไม่จริงอ่ะเขาเก็บอยู่เก็บตังค์
หลบไปก่อนเถอะ
เก็บตังค์อยู่ล่มไง
ขอบคุณนะ
ล่ม
หลบไป
อย่าให้พูดย้ำดิ <laughs> แม่งต้องหักมุมแบบกูจะได้สักบาทไหม
เฮ้ย
ลูก
หลบไปดิวะ ถ้าไม่เอาเราจะมาบังเพื่อ
ช็อต feel เลย
โทษโทษโทษ ขวางทำไมวะ
ไอ้เนย เนยขำอ่ะ <laughs> กลัวแล้วดีอ่ะ จ้าใส่ร่มไปเลยจ้า
โถ เราก็นึกว่าจะมาช่วยซะอีก อะไรวะ
เขาปากแข็งอย่างนั้นแหละจริงๆเขาเป็นห่วงอ่ะคุณช่วยอ่ะ
เฮ้ย
หิวข้าวกลับบ้านไปกินข้าวไหม
เท้าเรา เฮ้ย จะเดินกลับไงวะเนี่ย
เอ้ย ว่าแต่ สรุปแม่นั่นเข้าแก๊งเรายังอะ
เรียบร้อย
หรือว่า
เขาไม่ใช่แฟนกันนะ
ทำไม
ใจเย็นไหม
สมกับเป็นเนยจริงๆ
เออทำไมอ่ะเนยนี่คือต้องไม่เรียนหนังสือเหรอ
เนยจีบ
คือเอาจริงก็อยากไปแต่ขี้เกียจไง
จีบใครอ่ะ
ยี่ที
มีญาติเขาในบ้านไง งอนงอนงอนกูชอบมากเลย
เอ้า นี่ใส่รองเท้ามาข้างเดียวเองเหรอ บ้าหรือเปล่า เด็กแนวใช่ไหม ตามสายเธอไม่ถูกเลยวะ ไม่เข้าใจทางอะ อะไรเนี่ย
ใครลากพิธีมา ตอนแรกอะฮะเขานอนอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว เท้าพองแล้วมั้ง ตามหารองเท้าเนี่ยนะ
ปกติก็ไม่น่าจะมีใครเอาไปป่ะแค่ข้างเดียวอะหรือเขาเจอแล้วเอาไปทิ้งหรือเปล่า
ไม่เป็นไรก็ได้ครับเดี๋ยวหาซื้อใหม่เอา
ไม่ทันได้พยายามหาเลย
พยายามอีกแล้วเหรอ
ก็หากันมาพักหนึ่งแล้วนี่ไง ตรงนี้ก็ไม่เจอ รอบๆก็ไม่มี ไม่รู้จะเหยียบอะไรกันนักหนา รู้งี้หาเลยแต่แรกดีกว่า
เธอคงคิดว่า จะใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้วเหรอ
ฮะ อีกแล้ว อีกแล้วอะไร
บัวเราไง
ดอกบัวก็สิ
ดอกบัวเราอะ จำไม่ได้เหรอ อย่าตายอ่อนเลย
แต่งอ่อนอีกแล้ว
เจ็บนะ
อีกสักเที่ยววะล่ะ
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
ตี ตีกันเลยตีกันเลย
จำได้แล้วจำได้แล้วยอมแล้ว ก็ถ้าไม่ซื้อแล้วจะให้เอาอะไรใส่อ่ะ
เออคิดสิถ้าไม่ซื้อจะเอาอะไรใส่ กูว่ามันถอด
ไม่ ไม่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  ไม่เด็ดขาด
เร็วๆดิ
ไม่เอา
รองเท้าวัด
เราจะเอารองเท้าวัดไปใส่ไม่ได้นะ
มันบาปกรรม
ก็เธอมันเดือดร้อนอะ วันหลังก็เอามาคืนดิ ไม่ก็ทำบุญด้วยรองเท้าคืนให้วัดเนี่ย
หักมุมชิบเป่งเลย เฮ้ยรองเท้าหันคู่ คนที่เอาไปก็ใส่ไม่ได้นะ
เราเป็นพยานให้ว่าไม่ได้ขโมย ก็ใส่ไปก่อนซื้อใหม่ค่อยเอามาคืน
โถครับเจ้
อืม
ใส่จริงปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
เออ ก็แค่เนี่ย
กับผมนายทิวาอนันต์ภูชัยขอยืมรองเท้าแตะห้องน้ำวัด วัดอะไรนะ
วัดพลุ
เธอก็พูดรวมๆไปดิ ท่านรับรู้หมดละ ลีลาเหลือเกิน
ขออนุญาตยืมรองเท้าแตะห้องน้ำวัด รวม
<laughs> วัดรวมรวม วัดรวมรวมว่ะ วัดรวมรวม
เนี่ย
คุณนึกว่าเนยจะให้รองเท้าใส่เนี่ย น่ารัก
นี่เธอจะไหว้อะไรนักหนาเนี่ย
โหดโหดไปไหนครับพี่
ถอดไหม เดินเท้าเปล่าปะล่ะ เธอนี่ยังไม่จบอีกนะ
ใครลากพี่ออกมาจากหอละจ๊ะ
งั้น เราจะอุ้มเธอไปส่งที่หอนะ เอาไหม จะได้ไม่ต้องเดินเนี่ย
พูดถึงก็ ใส่สบายดีเหมือนกันนะคู่นี้
เส้นใหญ่แห้งไม่งอก ไม่โรย พิเศษลูกชิ้นเนื้อ เนื้อเปื่อย เนื้อเด้ง เนื้อสด เนื้อสับ ตับ มาแล้วครับ
จำไม่ได้เลย ใส่อะไรบ้างนะ
มีอะไรในนั้นเธอก็แดกๆเข้าไปเถอะ
แดกๆว่ะ เขาไม่หยิบช้อนชนกันเองเหรอวะ
โอเคครับ งั้น ทานแล้วนะ
เธอจะบอกเพื่อ จะกินก็กินไปดิ
มันจะโหดไปไหนวะใจเย็นไหม
ใจเย็นนะเดี๋ยวติดคอ
อร่อย
อร่อย
อีกถ้วยไหม
นี่เราไม่ต้องจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวจริงๆหรอ
อืม
แต่ว่า สงสารเขานะ คนทำมาหากินน่ะ
อืม
เธอจะจุ้นเรื่องคนอื่นเพื่อ
นี่พี่ไม่คิดว่าเนยจะขนาดนี้นะ
เออ
ไม่ได้ดูเท่เลยเอาเปรียบคนอื่นแบบเนี้ย
เออ เขาเป็นญาติยายติ่มเปล่า เฮ้ย
เวลาที่เธอไม่รู้อะไรอะ อย่าพูดดีกว่า มันไม่เท่
โอเค โอเค น่ากลัวมากอะสายตาแบบกูโดนเตะแน่ๆเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จ้องใกล้ๆแบบนี้เลยนะ
โอ้ยพอไหมมึงเสื้อมึงยับหมดเนี่ย โอ้โห
อย่างเวอร์อะ
ไม่ กูไม่ได้เวอร์นะเว้ย นี่กูกลัวจริงๆนะ
หรอแล้วทำไมไม่หนีออกมาก็ห่างออกมาดิ
กูอยากทำอย่างนั้นจะแย่แล้ว แต่แม่น้องก็ดิเขาจ้างกูแล้ว
เออ
ช้ากูรับให้นะ
ฟ้า
กูรับเอง
พบเจอ กินดอกไม้
สวัสดีนิดหน่อย
พี่เนยกำลังไปหา พี่เนยฝากบอกว่าให้รอที่หอ
ฮะ
อย่าไปไหน
จริงดิ
โทรศัพท์พี่เนยไม่ได้เติมตังค่ะ แล้วพี่เนยก็ไม่ยอมพก อาจจะเจอนิดหน่อย โทรหาบ่อยหน่อยนะคะ
โอ้บอย
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้พี่เนยดูติดพิธีวัดภูมากเลยนะคะ
เออ
ฮะ
แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
น่ารักออก คุยกันแบบมีเพื่อนมันน่าจะรอดละมั้งเพื่อนก็อยู่นี่
นี่
นะ
แก๊งเพื่อนเธอเหรอ
เออ ใช่ใช่ เนี่ยกำลังทำรายงานกันอยู่ วุ่นๆเลย เวลานี้ไม่น่าจะว่างเท่าไหร่อ่ะ เนอะ
อืม เหมือนเด็กมาจีบเลยอ่ะโอ๊ยกูเขินอะไรเนี่ย
อืมนี่
intersect เหรอ
อะไร
การบ้านเนี่ย
อะไรวะ
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่มีการบ้าน
วันนี้ พี่ไม่ว่างสอนแล้วอ่ะ
ใครใช้ให้สอน
ทำ
ตอนไหนว่างเธอก็ทำนะงั้น โจทย์อยู่ในแผ่นนั้นอะ
หู
เขียนลายมือเธอไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น่ารัก
หมายความว่า
น่ารักมาก
จะให้พี่ทำการบ้านให้เรา
อืม เราไปละ
โทรหาป้าติ๋ม
เดี๋ยว แบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไม่ทำให้
ใช่อะ
ทำไมอะ
แม่เราจ้างพี่มาสอน ไม่ได้จ้างมาทำการบ้านให้ แบบนี้มันผิด
แล้วค่าจ้างทำการบ้านเท่าไหร่ แพงกว่าเหรอ
ทะเลาะกันแน่เลยอ่ะ
พี่ไม่รับแบบนั้น
แล้วมันต่างกันยังไง
ถ้าสอนก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเองไงแต่ถ้าจ้างทำการบ้านอ่ะเธอจะรู้อะไรอุ๊ย
เราทำเพราะเธอสอน
คุณ
ส่งครูเราได้คะแนน กับ เธอทำเองเลย ส่งครูเราก็ได้คะแนน จะเสียเวลาหลายต่อเพื่อ
แล้วเนยจะได้อะไร
ได้คะแนนเนี่ย
แล้วนะ
ไม่ได้ความรู้อะไรติดตัวเลยนะ
แล้วความรู้ล่ะ
ความรู้อะไรของเธอ คือ จะให้มานั่งท่องไอ้สูตรครูเลยเนี่ยนะ แล้ว เธอซื้อเครื่องคิดเลขมาเพื่ออะไร
เพื่อนเอาดิ ประยุกต์ใช้ไง
ผมเองก็สับสนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะตอบกลับไปยังไงดี
เพื่อนช่วยดิเพื่อนเพื่อน
ถ้าตอบเราดี เราจะยอมทำไอ้นี่เอง โดยที่ให้เธอสอน
กูว่าไปเถอะ อย่าไปคุยต่อเลย น้องเขาดูไม่น่าจะเข้าใจอะ ปะ
ไป
เนยมีความซับซ้อนอ่ะ
21คูณ34เท่ากับเท่าไหร่
21คูณ34
714ไง
เฮ้ย ถูกว่ะ
กูยังไม่รู้เลยอ๋อเป็นบทแหละ
714เมื่อกี้เนยเป็นคนตอบพี่ด้วยเสียงของตัวเองนี่
คูณ 714
เครื่องคิดเลขไม่ได้พูดกับพี่ หมายความว่า
เย็ด
เครื่องคิดเลขสอนเนย แล้วเนยก็จำเอาคำตอบมันมาตอบพี่อีกที ถูกไหม
<clears throat>
714
ถ้างั้น
กูก็เวอร์
พี่ก็ไปตอบแทนเนยไม่ได้ เนยต้องจำไปตอบครูด้วยตัวเองไง
แถเก่งนะ
แถเก่งมึงนี่คน
พรุ่งนี้4 โมงเย็น ที่วัดพุ เธอก็มาสอนเรา แล้วเราจะจำจากเธอ
ไปตอบคุณครู
มาตอบในนี้เอง ยายเครื่องคิดเลข
แหมแล้วกูก็ดู EP นั้นกูก็นึกว่าแบบหูยใช้เครื่องคิดเลขพ่อคุณ วิแต่เหนื่อยใจอะแต่ก็ดีอะ ดีอะไรไม่รู้กูรู้สึกว่า มัน
ได้เริ่มกันสักที ยังไงก็สู้ๆนะ พ่อหนูน้อยที่ชื่อว่า
เขาพูดไงพูดกับตัวเอง
เนยวัดพลุ
เนยวัดพุเอาละค่ะทุกคนนี่ก็จบไปแล้วสำหรับเนยวัดพุ ep6 ep6 แหละใช่เฮ้ยมันดีนะถึงแม้ว่าไอตอนที่เนยอ่ะให้พี่ทีทำการบ้านให้อ่ะมันอาจจะเป็นแบบว่าทุกคนมันก็ทุกคนที่เรียนมาก็เก็ตแหละว่าทำไมเราจะต้องเข้าใจอีสุคูณมากกว่าและที่เนยถามว่าทำไมต้องถ้ามีเครื่องคิดเลขเราจะจำไปทำไมอะไรเงี้ยเฮ้ยเราชอบคำตอบพี่ที แต่ว่าก็เกลียดความขี้เกียจของเนยอะรวมๆแล้วเนยแม่งเป็นคนขี้เกียจมากคือมันมีเหตุผลของมันของตัวเนยเองอะแต่ในเหตุผลของตัวเนยเองอะที่เนยคิดอะคือพอมึงโตขึ้นอะมึงก็ต้องใช้ที่เรียนมาทั้งหมดอะ เข้าไปผสมผสานในสิ่งที่จะเรียนโตขึ้นไปอีกปริญญาตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเนยมันก็คงไม่เข้าใจหรือไม่เข้าหรือเข้าใจแต่ขี้เกียจทำอะไรอย่างเงี้ย ในตัวนิสัยของเนยแหละแต่ก็ชอบพี่ทีที่พี่ทีเอาอยู่ <laughs> กูตอบแบบเอาอยู่จ้ะโอเคว่าถ้ามีเครื่องคิดเลขทำไมเราจะต้องท่องจำสุคูณอะไรอย่างงี้ แล้วพี่ทีที่ตอบว่าอะไรวะ17 17 23อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ตอบได้ แล้วเนยก็ตอบได้แล้วก็สุดท้ายก็แบบว่าเครื่องคิดเลขไม่ได้ตอบพี่ไงเนยเป็นคนตอบพี่เพราะฉะนั้นน่ะเวลาไปสอบหรือไปอะไรอ่ะพี่ก็ไปตอบแทนเนยไม่ได้หรอกนะ <laughs> เหยียบหน้าไปเลยค่ะอะไรอย่างงี้ชอบตอนสุดท้ายปิดจบแล้วก็ชอบที่พี่ทีอ่ะถ้าตอนแรกๆอ่ะเราชอบตอนพี่ทีอ่ะแบบเปิด skill การเต้นออกมาให้ดูเพราะตอนแรกก็คิดว่าพี่ทีจะเต้นได้เหรอวะเพราะว่าเต้นแค่นิดเดียวเราก็โอเคแล้วอ่ะพี่ทีอาจจะเต้นแค่นิดเดียวได้อะไรเงี้ยแต่พี่เต้นแบบเต้นน่ากลัวมากเต้นแบบนี่คือว่าที่แฟนเนยหรือเปล่า <laughs> คือเต้นน่ารักแต่ก็น่ารักอยู่อะไรเงี้ยก็ชอบ ก็แล้วรวมๆก็คือใน EP เนี้ยเราชอบการปรับจูนเข้าหากันไม่เรียกปรับจูนเข้าหากันเรียกว่า เนยมีความอะไรไม่รู้ว่ามันเหมือนแบบว่าเนยอยากรู้นิสัยของพี่ทิหรือไม่ก็ เอาจริงๆ EP นี้ก็รู้สึกงงเหมือนกันว่าเนยจะเอายังไงคือยังไงเพราะว่าในตัวอย่างก็เหมือนจะจีบแพมแต่ก็ พี่ทิเอาไงหรือว่าแค่แกล้งแบบชอบแกล้งแต่ว่าไม่ได้รักแต่ว่าชอบแกล้งไงแต่พี่ทิอาจจะรักไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนสุดท้ายก็คือเหมือนจะย้อนไปฟังคำของคุณเจนอะที่คุณเจนได้วิเคราะห์ไว้ว่าถ้าสุดท้ายอะพี่ทิได้รักเนยมาจริงๆอะคนที่เจ็บป่วยก็คงเป็นพี่ทิเพราะว่าเนยไม่ได้บอกว่ารักตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยอันนี้ถ้าพูดในหมวดของความรักที่มันจะดูเศร้ามากๆเลยนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเป็นหมวดของความสนุกอะมันสนุกมากๆเลยอะ แล้วก็มันอยู่ดีก็มีแง่คิดแบบอีเรื่องการศึกษาขึ้นมานู่นนี่นั่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ชอบที่พี่ทีเอาอยู่อ่ะคือคนอย่างพี่ทีรู้สึกว่าจะเอาคนอย่างที่เนยแบบ มีความเป็นนักเลงสูงอะไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีอีกปมปัญหาหนึ่งที่เราก็ยังแก้ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะอันนี้คือการดูครั้งแรกเนาะก็คือการที่พี่ทีบอกว่า ทำไมเราถึงไม่จ่ายตังค่าร้านก๋วยเตี๋ยวเขา ไม่ต้องจ่ายตังร้านค่าร้านก๋วยเตี๋ยวค่าก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเป็นกูคือกูไปทานอย่างนั้นแล้วมีคนบอกว่าไม่ต้องจ่ายอ่ะอย่างน้อยก็ต้องให้เหตุผลไหมวะว่าทำไมถึงไม่จ่ายอะไรเงี้ยแต่ พอเนยบอกว่าไม่ต้องจ่ายหรอกแล้วเหมือนมันเหตุผลมันไม่มีแล้วมันก็ตัดไปเลยอ่ะกูเป็นพี่ทีกูก็คงถามว่ามันเอาเปรียบเขานะอะไรเงี้ยก็ควรบอกเหตุผลไปเลยไหมวะว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยถ้าบอกเหตุผลก็จบกูจะได้อ๋ออย่างนี้นี่เองก็คนไม่รู้มันก็ไม่ผิดปะวะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงแบบเนยคือเรารู้สึกว่า มันคงมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นแหละแต่รู้สึกว่าเนยก็ขึ้นเร็วไปอ่ะเพราะพี่ทีก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยแต่เขาอะในคำพูดที่แบบว่าเธอไม่รู้อย่ามาทำเป็นอะไรมากกว่าแล้วจะต่อยกันอะไรเงี้ยอุ้ยนั่นก็โหดไปก็เขาไม่รู้จริงๆถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นเสียงเรื่องแบบ มันเป็นสิ่งไม่ดีนะในการติดค่าของเขาแล้วไม่จ่ายอะไรเงี้ยแต่ก็ต่างคนต่างไม่รู้เหตุผลหมายถึงว่าพี่ทีก็ไม่รู้เหตุผลของเนยส่วนเนยก็ทำไมไม่บอกเหตุผลไปจะจบๆอะไรอย่างงี้ EP เนี้ยดีมากๆในความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยเอาไงวะหรือจะเลิกสอนอะไรเงี้ยดูจาก EP เนี้ยหลายๆ EP แบบเพื่อนก็แบบมึงเลิกสอนไหมแต่ก็ไม่เลิกสอนเพราะว่าได้สัญญากับป้าติ๋มไว้แล้วอะไรเงี้ยโอเคก็เดี๋ยวเราดู EP ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนยจะจีบแพมได้ไหมและคู่ซ้อมการจีบอีกแล้ว <laughs> มันจะดีไหมมันจะดีไปขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวติดตามใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ชอบมากค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างและจะแปะลิงก์ของ AIS Play ไว้ข้างล่างสามารถไปดูย้อนได้สำหรับวันนี้เป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย